หน้าใหม่สุดจึ้ง อัปเดตความสวยมายด์ณภศศิ สาวถูกโยงข่าวสงกรานต์เรียกได้ว่าสวยวันสวยคืนเลยล่ะค่ะสำหรับนักแสดงและเน็ตไอดอลสาวหุ่นแซ่บอย่างมายด์ณภศศิสุรวรรณหรือมายอุทัยทิพย์ผู้ชนะจากเวทีการประกวดอุทัยทิพย์เฟรชชี่ไอดอล 2008 เพราะดูสวยขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก ล่าสุดมายก็ได้ออกมาโพสต์ภาพความสวยให้ได้ติดตามกันอีกครั้ง หลังมีการบินไปแก้จมูกที่เกาหลี และทำ philtrum reduction หรือการลดพื้นที่ช่องปากกับจมูกให้สั้นลงทำให้หน้าดูเด็กลง โดยมาในชุดเดรสสีเขียวพร้อมแคปชั่นว่า แบบไหนที่เข้าตาบอกมาเผื่อเข้าใจ งานนี้ก็ทำแฟนๆเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์สนั่นเลยล่ะค่ะ เพราะภาพเซตนี้สวยออร่าหนักมาก ส่วนจะเป็นสาวคนใหม่ที่มาดามหัวใจให้หนุ่มสงกรานต์จริงหรือเปล่านั้น ก็ต้องรอให้เจ้าตัวออกมาตอบแล้วล่ะค่ะ